สีขาวหายากนะคะ ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ อัลติส 1.6G ปี 2019 นะคะ รถปลดระวางประวัติศูนย์นะ ได้เป็นโฉมไม่ได้ change เรียบร้อยนะคะ เป็น 19 ต้นปีนะคะ ยังเป็นโฉมนี้อยู่นะ กระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ ไฟหน้าแบบ multi-reflector มาพร้อมกับไฟ daytime ยางปี 23 นะคะ เอาไปวิ่งใช้งานได้ยาวๆเลยนะ คันนี้ได้กระจกเดิมทุกบาน กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ ภายในเป็นโทนสีเบจนะ ได้พวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะ ลูกค้าแล้วก็มี Airbag มาให้ 7 ใบเลยนะ ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 บาทเท่านั้นนะ สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะเราพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถหน่วยงานปลดระวางสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับบริษัทเพชรยนต์เลยนะ กับตัวอัลติส 1.6G ปี 2019 คันนี้นะคะ ประวัติศูนย์ 100%ได้เป็นรถสีขาวสีหายากด้วยนะคะ ใครที่ตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,300 บาทเท่านั้นนะ เงินเดือน 16,000เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดได้นะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ได้เป็นรถโฉมไม่ได้ change เรียบร้อยแล้วด้วยนะ การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ บอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้ขายดีสุดนะผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79%เท่านั้น ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ได้ป้ายทะเบียนนี้เลย 8กไก่ผอพึ่ง 4743 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ พวกสันเหลี่ยมโคมตรงกระฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นชัดเจนนะ ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ สีขาวเดิมแท้จากโรงงาน เป็นอีกหนึ่งสีที่หายากนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดรีบติดต่อมาหานัดได้นะคะ ไฟหน้าของรถนะคะคันนี้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector โคมใสๆสวยๆ มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ ลูกค้าในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงาน เป็นแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลาง ยางเป็นยางยี่ห้อดันลอปขอบ 16 นิ้วนะคะ เป็นยางปี 2023 เลยนะยางปีใหม่วิ่งใช้งานได้ยาวๆนะคะ ช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถนะมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยรักยิ้มเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ได้กระจกเดิมแท้ทุกบาน ติดฟิล์มให้รอบคันนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสนะคะสำหรับกุญแจนะคะคันนี้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะกุญแจสำรองมีมาให้ครบ 2 ดอกเลยนะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับนะคะ จะมีตัวรับสัญญาณมาให้นะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในของรถคันนี้เป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2019 เป็นโฉมต้นปีนะลูกค้ายังเป็นโฉม manual change อยู่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็น 19 ปลายปีนะ จะได้เป็นอีกโฉมหนึ่งนะคะ เหมือนคันด้านข้างนะลูกค้าเดี๋ยวให้ดูกันหน่อย ถ้าเป็นโฉม 19 ปลายปีเนี่ยจะได้เป็นโฉมหน้า All New เรียบร้อยแล้วนะคะโฉมหน้า All New ปี 19 ก็มีให้เลือกหลายคันนะลูกค้าราคาเริ่มต้นที่ 479,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นโฉมนี้นะโฉมต้นปีราคาอยู่ 429,000 บาทนะคะ ต่างกันอยู่ประมาณ 50,000 นะลูกค้าต่างกันอยู่ประมาณ 50,000 บาทนะคะ ใครสนใจโฉมไหนก็ติดต่อมาหานัดได้นะ แต่คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะ เป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกุญแจ keyless start มือนะคะ แอร์กลมๆหมุนได้ 360 องศากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะ สภาพพวงมาลัยเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะคะเลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ อยู่ประมาณแสนกลางๆนะลูกค้าแสนกลางๆนะ ไมล์อยู่159,310 กิโลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์นะ ประวัติศูนย์100%นะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานเลยนะคะ การเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เขาเปลี่ยนศูนย์ตลอดนะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ส่วนเครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้นะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับ มีระบบกันลื่นไถลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแอร์แบ็กมีมาให้ทั้งหมด 7 ใบนะ ตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เกียร์ CVT 7 speed นะคะ ที่วางแก้วน้ำด้านในอีก 2 ที่นะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีเบจไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ เบาะหนังดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะคะ ลูกค้าใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีเขียบเขยื้อนเลยนะ การันตีให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้2รูนะเบาะด้านหลัง ไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดการันตีโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้เลยนะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ หลักๆก็ใช้ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนแล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ หรือถ้าอาชีพทั่วไปนะคะ อาชีพค้าขายก็ออกได้เกษตรกรออกได้นะคะ ขายของตามตลาดนัดนะคะ หรือว่าขายของออนไลน์ออกได้นะ เกษตรกรออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ลองโทรมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนเนาะนัดยินดีให้คำปรึกษารับรองว่าช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ มาดูด้านท้ายของรถกันต่อคันนี้ ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ LED ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานนะ ไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 8กไก่ผอพึ่ง 4743 กรุงเทพมหานครนะ เป็นตัวอัลติส 1.6G ปี 19 นะคะ รถปลดระวางประวัติศูนย์นะ ใครสนใจห้ามพลาดฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 บาทเท่านั้นนะคะ เงินเดือน 16,000 เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ มาดูกันต่อในส่วนของด้านท้ายนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ หรือว่าฝาท้ายเนี่ยเปิดได้3วิธีเลยนะ เปิดจากด้านในก็ได้นะคะ เปิดจากด้านหลังก็ได้ หรือว่าเปิดจากกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ กดค้างไว้นะ มาดู body ด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้ body กว้างๆบรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายของรถนะคะ เดิมแท้จากโรงงานยี่ห้อไทยโคอิโตะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะพวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะ หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลัง สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะ กระจกหลังเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้าติดอยู่ชัดเจน ไฟเบรกดวงที่ 3 มีเห็นเด่นชัดนะคะ ตัวคานด้านหลังด้านในนะคะ คานตรงๆ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหรือว่ารอยบุบรอยยุบรอยชนเลยนะโครงสร้างเดิมๆเลยลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ในส่วนของ body ด้านหลังนะคะ เดิมๆเลยลูกค้าขา ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานไม่มีในส่วนของรอยเชื่อมรอยต่อเลยนะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้า ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะ แล้วก็คันนี้นะคะ เอาไปวิ่งใช้งานได้อีกเป็น 10 20 ปีเลยนะ เพราะว่ารถรุ่นนี้นะคะ นิยมนำไปทำเป็นรถแท็กซี่เนาะซึ่งรถแท็กซี่เนี่ยเขาวิ่งกันทีเป็น 10เป็นแสนแสนโลล้านโลคือแบบวิ่งกันเยอะมากนะคะ เครื่องยนต์รุ่นนี้บอกเลยว่าอึดถึกและทนมากๆนะคะ คันนี้เอาไปใช้งานได้อีกเป็น 10 ปี 20 ปีเลยนะคะ มาดูกันต่อแผ่นเพจของรถนะคะ ตัวแผ่นเพจมีติดให้เห็นชัดเจนนะ เลขเครื่องเลขถังตรง รถปี 2019 นะคะ คันนี้เป็น 19 ต้นปีนะโฉมไม่ได้เช้นอยู่นะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ body ภายในสวยๆเลยนะคะ ไม่มีช้ำนะคะ ลูกค้าใครสนใจ หารถไว้ใช้งานอยู่คันนี้แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ภาษีหมดอีกทีเมษาปี 68 เลยนะคะพรบทางร้านดูแลให้กระจกเดิมทุกบานโลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่ชัดเลยนะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครหาอัลติสสีขาวอยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ เพราะว่านานๆนะคะ จะมีอัลติสสีขาวเข้ามานะ ใครสนใจห้ามพลาดรีบติดต่อมาหานัดได้นะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะอึดถึกและทนมากๆนะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะคานหน้ารถนะ หน้าหม้อน้ำเนี่ยตรงๆเลยนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ ด้านหน้าด้านข้างเนี่ยคือสีเสมอกันนะ ไม่มีรอยทำสีหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ แล้วก็คานหน้ารถด้านในนะคะ ตัวคานด้านใน part อะไรมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ คานตรงๆนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะนี่ลูกค้า part อะไรมีเห็นชัดเจนนะ คานเดิมๆเลยโครงสร้างเดิมการันตีให้เลยนะคะ พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดอยู่ครบ มาร์คแต้มสีจากโรงงานเดิมๆนะคะ สีหน้าห้องเครื่องเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หรือว่าหัวน็อตตรงแก้มด้านใน ไม่มีถอดไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนยังอยู่แล้วก็สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะคะ เม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงนะคะ เดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะ รับรองว่าคันนี้นะคะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สภาพสวยพร้อมใช้เป็นรถปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ กับตัวอัลติส 1.6G ปี 2019 นะคะ คันนี้ราคาค่าตัว 429,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้น 7,300 บาทเท่านั้นนะคะ รายได้3เท่ารายได้ 2 เท่าของค่างวด ออกคนเดียวได้เลยนะคะ ลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ หรือสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ มีผ่อนชำระบัตรเครดิตเกิน 1 ปีขึ้นไปนะ สามารถออกรถโดยใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวได้เลยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้นะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็จากกันไปนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน วันนี้นะคะนัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ